สวัสดีครับน้องๆเรามาพบกับ Map to MWIT
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับน้องกับโจทย์ดีๆ เทคนิคโดนๆ ในซีรีส์ M Map to MWIT สำหรับตอนนี้มีชื่อว่าไดโอดเลิกโอดโอย จะโอดโอยหรือไม่โอดโอย ไปดูกันเลยครับน้อง
นะอันนี้เป็นข้อที่สองแล้วนะครับที่เราจะเอาชุดของไฟฟ้าเนี่ยมาสอนให้น้องๆก่อนคือข้อสอบมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยมันมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องที่ไม่ออกก็จะไม่ออกนะครับเรื่องที่ออกก็จะออกแล้วออกอีกแล้วเรื่องที่ออกเนี่ยเมื่อออกเมื่อไหร่ก็จะออกแล้วค่อนข้างลึกนะครับนะอย่างกรณีข้อที่พี่จะสอนเนี่ยก็จะเป็นข้อที่พูดถึงการเดินของวงจรไฟฟ้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิธีคิดทางฟิสิกส์นะครับมันไม่ได้จำเป็นว่าน้องจะต้องท่องสูตรหรือว่าเข้าใจแต่เพียงเรื่องตัวเลขหรือตัวอักษรอย่างเดียวนะอย่าง map ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับไอเนี้ยเป็น map ที่พี่ออกแบบมาว่าให้มันตรงกับแนวข้อสอบมหิดลเลยแล้วกันก็คือเขาจะ ใน map แบบนี้นะเขาจะสื่อนะสิ่งที่จะสื่อเนี่ยจะสื่อได้สามอย่างนะครับคือเวลาเราต้องการ control หรือควบคุมทางเดินของกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราจะสามารถทำได้โดยทำให้เกิดได้สามกรณีนะครับในข้อสอบมหิดลอันแรกก็คือทำให้เกิดภาวะไม่ครบวงจร ภาวะที่สองคือลัดวงจรนะครับแล้วก็ภาวะสุดท้ายก็คือเป็นภาวะที่เอาไดโอดเข้าไปต่อเพื่อควบคุมทางเดินของกระแสไฟฟ้าถ้าเกิดว่าเรามาดูทางเดินตรงนี้นะครับจากแหล่งจ่ายเนี่ยทางขั้วบวกจ่ายออกมาปั๊บสิ่งแรกที่เราเจอก็คือไอตัว อาร์ เจ็ด ตรงนี้เนี่ยมันคือความต้านทานที่ทำไมใครตอบได้ ไม่ครบวงจรหรือลัดวงจรครับ ไม่ครบวงจรถูกป่ะเพราะจะครบวงจรก็คือจะต้องผ่านความต้านทานจากโวลต์สูงแล้วก็กลับไปยังอะไรครับแหล่งจ่ายโวลต์ต่ำถูกป่ะอันนี้คือไม่ครบวงจรเสร็จแล้วพอผ่านมาตรงนี้จะเกิดทางแยกครับทางแยกเราจะพบว่าจะมีอุปกรณ์ต่อสองตัวคือไดโอดไดโอดถ้าเกิดว่าทางเดินของกระแสไฟฟ้าเนี่ยเป็นไปตามหัวลูกศรไดโอดไดโอดจะยอมให้กระแสไฟฟ้า ผ่านแต่ถ้าไดโอดต่อสวนกับทางเดินกระแสไฟฟ้าเส้นนั้นทั้งเส้นกระแสจะเป็น ศูนย์นะครับหรือกระแสจะไม่ผ่านเพราะนั้นกระแสจะเลือกผ่านเฉพาะเส้นบนอันนี้คือดูตามหลักการการต่อของไดโอดแต่พอลงมาข้างล่างเนี่ยเราจะพบว่ามันเกิดทางแยกสองทางเส้นหนึ่งเป็นเส้นที่เป็นลวดเปลือยไม่มีความต้านทานอีกเส้นหนึ่งจะมีความต้านทานกรณีนี้ใช้หลักการอะไรครับ ไม่ครบวงจรหรือลัดวงจร เส้นนี้ครับเส้นนี้เรียกว่าเส้นอะไรครับ เส้นลัดวงจรใช่ไหมเส้นลัดวงจรกระแสจะเลือกผ่านเส้นที่ไม่มีความต้านทานส่วนอีกเส้นหนึ่งกระแสจะเป็นศูนย์ความต้านทานตัวนี้ถือว่าตัดทิ้งออกไม่ต้องคำนวณได้เลยนะและพอกลับมาที่ตรงนี้เราก็จะพบว่ามันมีสองทางเลือกข้างบนและข้างล่างข้างล่างคือกรณีอะไรครับ ไม่ครบวงจรโดยการยกสวิตช์ยกสวิตช์ขึ้นนั่นเองนะครับส่วนข้างบนก็คือกระแสวิ่งตามปกติและสุดท้ายจะผ่านที่จุดจุดนี้ความต้านทาน อาร์ หก กระแสผ่านไหม ไม่ผ่านเพราะจุดนี้เราถือว่าเป็นจุด ลัดวงจรจุดลัดวงจรกระแสจะไม่สามารถเดินจากโวลต์เดียวกันไปยังโวลต์เดียวกันได้กระแสจะต้องเดินทางจากโวลต์หรือศักย์สูงไปศักย์ศักย์ต่ำเพราะนั้นเส้นนี้กระแสจะไม่ไม่ผ่านเพราะน้องเพราะนั้นถ้าเกิดว่าน้องจดรูปนี้ไว้รูปเดียวนะครับมันจะไปตรงกับกรณีไม่ครบวงจรลัดวงจรและการใช้ไดโอด control ทางเดินกระแสครบเลยเราเอาหลักการตรงนี้นะครับซึ่งมหิดลเนี่ยชอบเอามาใช้เนี่ยเอามาดูข้อสอบข้อนี้เอาจับ speed นะครับใครใครตอบได้ก่อนเอาเสื้อไปเลยหนึ่งตัวคำถามคือในวงจรนี้นะครับจะให้น้องบอกว่าหลอดไหนจะติดหรือหลอดไหนจะดับถ้าหลอดไฟ C ขาดครับถ้าหลอด C ขาดอันไหนติดอันไหนดับครับ ถ้าหลอดไฟ C ขาดอันไหนหลอดไหนจะติดหลอดไหนจะดับอ้าวใครได้ยกมือเลย ชัวร์ไหม ชัวร์ไหมครับ ชัวร์ครับอ้าวน้องเข้ามาติ๊กเลยเขียนเครื่องหมายถูกเลยครับอันไหนติดอันไหนดับเขียนเลย อ่าน้องบอก A ติดครับ B C D ดับ F ติดถูกไหมครับ ถูกไหมอ้าวถูกต้องหนึ่งตัวรับไปตบให้เพื่อนเลยครับ <laughs> ง่ายมากครับได้เสื้อง่ายมากอ่ะอันนี้ทำไงอ่าถ้าน้องจดโจทย์เรียบร้อยแล้วนะครับเอาปากกาไฮไลท์มาแรงเงาทางเดินกระแสเลยครับกระแสไฟฟ้าจะวิ่งจากฝั่งศักย์สูงหรือโวลต์สูงหรือขั้วบวกนั่นเองนะครับกระแสไฟฟ้าก็ต้องวิ่งออกมานะครับวิ่งออกมาจากฝั่งนี้นะครับฝั่งโวลต์สูง อ่าจากนั้นกระแสไฟฟ้าก็เดินมาทางนี้ครับพอเดินมาตรงนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออันนี้ไดโอดต่ออะไรครับ ต่อ forward ใช่ป่ะหรือต่อตามนั่นเองเพราะนั้นกระแสไฟฟ้าจะยอมผ่านครับดังนั้น A จึงทำไมครับปิ๊งขึ้นมาใช่ไหม A จึงติดละนะแต่ว่าพอเรามาดูตรงนี้เราบอกว่าหลอด C ทำไมครับ หลอด C ขาดเราจึงมองว่ามันเหมือนเป็นภาวะไม่ครบ ไม่ครบวงจรนะไม่ครบวงจรนะครับเพราะนั้นถ้าหลอด C ขาดสิ่งที่เกิดขึ้นคือ B จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยคือซวยตามครับน้องหลอด C ก็จะทำไมครับกระแสพอมันผ่านมาตรงนี้มันสามารถไม่สามารถข้าม C ไปได้เพราะฉะนั้นมันจะไม่เลือกผ่านเส้นนี้ทั้งเส้นเลยนะครับนะส่วนอันล่างเนี่ยถ้ากระแสวิ่งมาแล้วต้องการจะวิ่งไปทางด้านขวาจะไปเจอไดโอดที่ต่อแบบอะไรเนี่ยกระแสพยายามมาทางนี้ ต่อแบบต้านใช่ไหมเพราะนั้นกระแสก็จะไม่ผ่านครับอันนี้จึงไม่ติดทั้งหมด B C และ D ไม่ติดทั้งหมดนะและสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระแสก็จะวิ่งมาจนถึงตรงนี้พอมาถึงตรงนี้กระแสเมื่อกี้บอกไปแล้วกระแสเลือกผ่านเส้นลัดวงจรเลยครับปรับกระแสจะไม่ผ่านเส้นนี้เนื่องจากตัวนี้มีความต้านทานแต่ตัวนี้เป็นลวดเปลือยไม่มีความต้านทานนะและก็วิ่งผ่านมาฝั่งนี้พอผ่านมาฝั่งนี้น้องจะพบว่าไอไดโอดตัวนี้เนี่ยทำไมครับต่อตามทางเดินของกระแสเพราะฉะนั้นจะยอมให้กระแสผ่านถูกไหมแล้วก็วิ่งกลับมาที่ขั้วลบเพราะฉะนั้นหลอดที่ติดจึงเป็น A กับอะไรครับ A กับ F ครับสองตัว โอเคนะ อันนี้คือใช้หลักการเรื่องไม่ครบวงจรกับลัดวงจร ข้อสอบมหิดลถ้าเจอข้อสอบพวกนี้นะครับ ที่น้องจะเห็นเป็นหลอดไฟเป็นสวิตช์เป็นไดโอดมาในโจทย์ข้อนั้น อย่าเพิ่งตกใจนะ ให้รีบทำทันที เพราะว่าโจทย์ข้อนั้นจะง่าย โจทย์ข้อนั้นจะง่ายนะครับ ขอให้รู้หลักการนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นไดโอดจะยอมให้กระแสผ่านได้ทางเดียว และไม่ครบวงจรและลัดวงจรเนี่ยนะเป็นกรณีแบบไหนได้บ้าง ข้อนี้ก็จะง่ายไปเลยนะครับ ส่วนที่เหลือไปจำรูปนี้เอานะดูรูปนี้ถ้าดูเราเข้าใจแปลว่าหลักการเรื่องนี้ผ่าน น้องก็จะมีวิธีคิดเป็นแบบไอน์สไตน์ใช่ป่ะ เพราะว่าไอน์สไตน์เวลาสร้างทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษขึ้นมา เขาไม่ได้เซตจากสมการนะครับ เขาคิดรูปภาพจากในหัวแล้วค่อยเอาหลักการทางฟิสิกส์กับสมการทางคณิตศาสตร์เข้าไปสวมทีหลัง เห็นนะครับสำหรับข้อนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเราไปติดตามในโจทย์ข้อถัดไปนะครับ ครั้งหน้าพี่จะเอาโจทย์ไฟฟ้าอีกข้อหนึ่งมาให้ แต่เราจะไปเจอกันในเรื่องของกำลังไฟฟ้าครับ
เป็นไงครับ โอดโอยหรือไม่โอดโอยสำหรับความรู้ในตอนนี้นะครับน้องๆ คงนำไปใช้กันนะครับ ตอนต่อไปพี่โหน่งจะพาไปพบกับโจทย์เรื่องอะไรคอยติดตามกันนะครับ ที่ YouTube slash ondemandacademy แล้วพบกันครับ